ใครเลี้ยงแมวนะครับ ตัวนี้ 69 บาทต้องมีไว้เลย สมมุติว่าขนแมวตรงพื้นหรืออะไรหรือน้ำหกอะไรเงี้ย ฉี่แมวน้ำหก ตัวนี้ครับเราสามารถดันออกมาปุ๊บ นี่มันจะเป็น แท่งแปรง ทำสะอาดที่แบบรอบทิศ 360 นะครับ ตรงเนี้ยมันจะเป็นที่รีดน้ำเห็นไหมเราสามารถรีดน้ำได้ เห็นไหมนี่ รีดน้ำรีดฝุ่นรีดขน แล้วฝั่งเนี้ยทำการถู ถูแล้วรีดอีกทีก็ได้ รีดโหคือรีดแบบเรียบเลยนะ แล้วเวลาเราจะทำความสะอาดใช่ไหมตรงปอกมันเนี่ยเป็นตัวรีดน้ำในตัวด้วยนะ เนี่ยรีดน้ำออกมาได้เลย ตัวนี้แค่ 69 บาทนะ ไม่ว่าจะเป็นแบบพื้นกำแพงกระจกหน้าต่างครัวอะไรเงี้ย สมมตินี่นะโต๊ะดูโต๊ะนั่นแหละนี่น้ำหกบนโต๊ะนะ สมมติเราจะรีดก็รีดลงพื้นได้เลย นี่ หุยโต๊ะคือแห้งเลยอะรีดโคตรดีอะแล้วก็พอรีดมาลงพื้นเสร็จถู เสร็จปุ๊บ สามารถเอาไปรีดเจ็บสมมตินี่คือห้องน้ำนะ รีดน้ำทิ้งใส่ห้องน้ำ นี่ยังไม่หมดนะ เห็นตรงด้ามไหมครับในนี้มันห้อยได้ใช่ไหมเราสามารถหมุนมันออกมาเป็นแปรง ไว้ปัดขนแมวไว้แบบตามร่องพื้นอะไรเงี้ย ปัดได้หมดนะฮะ จบตัวนี้ 69 บาทนะตอนนี้จากราคา 599 ลดเหลือ 69 บาทไม่ถึง100 บางคนได้โค้ดเหลือไม่กี่บาทเองนะ ZOLELE นะครับ เป็นแบรนด์ในเครือเกี่ยวกับ
เดียม่า
ในเครือเดียวกับเครื่องดูดฝุ่นตัวนี้เลย